ถ้าถามว่าเราเปลี่ยนไปไหมเรารู้สึกว่าเราก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะ เป็นคนเดิมในเวอร์ชันที่ดูดีมากขึ้น สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะ จากเพจแล้วก็ Twitter เมรีรีวิวค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกเพื่อนๆบล็อกเกอร์ก็มาฉีดปากที่นี่กันหลายคน ก็เป็นปากแนวสไตล์แบบเกาหลีมุ้งมิ้งน่ารัก เราก็เลยมาฉีดบ้าง ทีนี้คุณหมอก็ทักว่าอยากฉีดไขมันด้วยไหม เพราะว่าเรามีใต้ตาที่ลึก ก็มีร่องแก้มด้วย ถ้าฉีดไขมันจะดีจะสวยมาก เราก็เลยเออก็สนใจ แต่ตอนแรกลังเลนิดหน่อย มันจะออกมาแล้วไม่เป็นตัวเอง อาจจะออกมาเป็นเป็นอีกคนนึงไปเลย อะไร <laughs> อย่างนี้ เพราะแบบเราทำงานรีวิว แล้วก็ต้องถ่ายรูปรีวิวทุกวัน กลัวลูกเพจจะจำไม่ได้ แต่ก็มานั่งคิดว่าแบบมันก็เป็นปัญหาของเรามานานแล้วที่เราต้องมานั่งแต่งรูปตอนทำงานว่าเพราะว่าใต้ตามันคล้ำจริงๆก็ลองปรึกษาคุณหมอกับพี่ๆที่คลินิก เขาก็ทำให้เรามั่นใจว่ามันจะเป็นตัวเองแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นค่ะค่ะหลังฉีดไขมันกับคุณหมอจูนไปนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเรามันเต็มขึ้น แล้วก็สดใสขึ้น แล้วตรงหลุมสิวมันก็ตื้นขึ้นด้วย แล้วก็ดูผิวดีแบบอิ่มน้ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราแบบไม่ต้องมานั่งรีทัชแล้วเวลาแบบถ่ายรูปถ้าถามว่าเราเปลี่ยนไปไหมเรารู้สึกว่าเราก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะ เป็นคนเดิมในเวอร์ชันที่ดูดีมากขึ้น ก็ขอบคุณ Classy Clinic มากๆเลยนะคะ
I know sometimes I don't care about you. I know I'm a lucky girl, I'm a lucky, lucky girl, I'm a lucky girl, I'm a lucky, lucky girl, I'm a lucky girl, I'm a lucky, lucky girl.